รถบ้านสายหมกใช้งานก็ดีแต่งซิ่งก็สวย Honda Freed หนึ่งจุดห้า อี แอล ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบสาม มันจะมีดีอะไร ไปชมกัน
Can't stop addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunct the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the west end.
สวัสดีครับ พบกับผม เจ เจ Auto นะครับ วันนี้เรามีรถอีกคันหนึ่งที่จะมานำเสนอทุกๆคนกันนะครับผมเจ้า Honda Freed หนึ่งจุดห้า อี แอล ตัวท็อปสุดของปี สองพันสิบสาม เลยนะครับผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ไม่ได้มีดีแค่เพียงรูปร่างหน้าตานะครับ การใช้งานมันก็สุดยอดไปเลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะไปดูในรายละเอียดกันนะครับ อยากจะฝากโปรโมชั่นของเราเอาไว้นะครับผมโปรโมชั่นออกรถเพียง แปด บาทเท่านั้นนะครับเหมือนเดิมเลย แต่เจ้าตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามีของแถมสุดพิเศษนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปบอกทีหลังว่ามันคืออะไรกันนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมค่างวดต่างๆ แล้วก็การผ่อนชำระต่างๆ หรือว่าราคาเงินสดก็ขึ้นให้ตรงหน้าจอตอนนี้เลยนะครับผมสามารถแคปกันไปได้เลยนะฮะหรือว่าใครอยากจะมา test drive แล้วมาดูรถคันจริงก็มาได้เลยนะครับผมที่ถนนกาญจนาตรงข้ามครัวสมอนะครับปากซอยบางแวกนะครับเราอยู่ที่นี่ตลอดนะครับสามารถเข้ามา test drive กันได้เลยนะครับเรามาเริ่มที่หัวใจหลักของเจ้าคันนี้กันก่อนเลยนะครับผมมามาดูกันเลยนี่นะครับผมก็เป็นเครื่อง Honda i-VTEC นะครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเนาะ Single Overhead Camshaft นะครับที่ให้แรงม้ามามากถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ตัวนะครับผมกับแรงบิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ฟุตนะฮะผมก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะครับอัตราการกินน้ำมันเนี่ยเพียงประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรในการใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลเมตรลิตรหรือประมาณได้ถึง ยี่สิบ นะครับถ้าใช้งานดีๆเวลาออกทางด่วนหรือออกต่างจังหวัดนะครับผมเครื่องยนต์ของทาง Honda นะครับมีความเสถียรแล้วก็สามารถหาอะไหล่ได้ง่ายเนาะถ้าสมมุติว่ามันเกิดเสียหรือเกิดมีปัญหาขึ้นมาเนื่องจากมันเป็นแบรนด์ที่ติดตลาดของบ้านเรานะครับผมแล้วก็เจ้า Freed เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นรถที่มีการใช้งานอยู่เยอะนะครับมันทำให้สามารถหาอะไหล่หรืออะไรอย่างนี้นะมาเปลี่ยนได้ง่ายนะครับผมน็อตทุกอย่างนะครับไม่ขยับนะครับไม่มีการทำไม่มีการทำสีหรืออะไรอย่างนี้มาเลยแน่นอนนะครับฝากระโปรงรถไม่มีชนไม่มีบุบสลายนะครับดูตรงนี้ได้เนาะอันนี้มอกนะครับบอกเลยว่ายังเหมือนเดิมนะครับเหมือนเพิ่งออกมาจากโชว์รูมเนาะถึงแม้แต่ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยจะมีไมล์มาถึง สองแสน ไมล์กันแล้วก็ตามตรงนี้นะครับเลขตัวถังเนาะตรงนี้เลยไม่มีการเปลี่ยนเนาะสามารถเช็คได้เลยนะครับนี่เนาะน้ำยาแอร์นะฮะอ่าเราให้ดูกันจะๆนะครับผมว่าพวกเราจริงใจนะครับผมเรามาดูกันที่ด้านหน้าและด้านข้างของเจ้าคันนี้กันเลยนะครับผมเจ้า Freed คันนี้นะครับเป็นรุ่น minor เป็นตัว minor change เนาะมันทำให้กระจังหน้าของตัวนี้เนี่ยมันจะมีความอวบอิ่มกันมากมากขึ้นนะครับมากกว่ารุ่นก่อนเนาะก่อน minor change นะทำก็จะเห็นได้นะครับว่าเจ้ากระจังหน้าโครเมียมตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็อันล่างลงมาก็จะเล็กลงนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่สามารถสังเกตได้นะครับในช่วง minor change หลังจากปี สองพันสิบสาม นะครับผมมาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะทางป้ายทะเบียนนะครับสไตล์แต่งซิ่งเลยนะครับผมบอกเลยว่ามีความสวยงามแล้วก็ ต้องเรียกว่าสมรรถนะแล้วก็การใช้งานเนี่ยสามารถที่จะไปได้ทั้งแต่งแบบแต่งให้มันดูสปอร์ตดูซิ่งดูสวย แล้วก็สามารถใช้งานได้แบบว่าในชีวิตประจำวันได้ดีมากๆเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะครับผมมี Freed ตรงนี้เนาะมีให้ขึ้น อันนี้รู้สึกว่ามันออกแบบค่อนข้างดีนะฮะ เป็นเรียกว่าเป็นโครเมียมนะครับ มี Freed นี่นะครับ New Function อย่างนี้นะครับผม เป็นหูจับเป็นแบบที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมสวยมากๆเลยมี และสิ่งสำคัญของเจ้าคันนี้เลยนะครับผมที่บอกว่ามันมีความสวยงามมากๆก็คือส่วนของล้อแม็กของเจ้าคันนี้นะครับผมนี่นี่ให้ดูกันเลยนะฮะ แม็กค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับเป็นสีดำตัดกับโครเมียมสีโครมสีแบบว่าอารมณ์แบบ grey ๆแล้วก็มีสีแดงครอบนะครับเวลาวิ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะเห็นได้ชัดแล้วมันก็จะสวยมากเลยครับดูมีความดุดันแล้วก็ดูสปอร์ตแล้วก็ดูเท่สวยงามมากกันเลยทีเดียวนะฮะคาดมาด้วยยางมิชลินนะครับบอกเลยว่าดอกยางเหลืออีกเยอะนะครับใช้งานกันอีกยาวๆเนาะหลังจากที่บอกไปนะครับว่าเรามีของแถมสุดพิเศษนะเจ้าคันนี้นะครับบอกก่อนเลยว่ามันเป็นรถที่มีทั้งฟังก์ชันการใช้งานที่ดีและรถทรงที่สวยนะครับ ก็บอกเลยว่ามันสวยทั้งรูปจูบก็หอมนะครับแต่ถ้าอยากให้รูปสวยกว่าเดิมเราพาไปศัลยกรรมได้นะครับเรามีแถมไปให้เลยฟรีๆนะครับบอกเราได้เลยเราสามารถเอาไปโหลดให้มันเตี้ยกว่าเดิมนะครับให้มันดูสปอร์ตดูสวยดูเท่กว่ากว่านี้ได้นะครับบอกเราได้เลยเนาะเรามาดูส่วนด้านหลังรถกันบ้างนะครับผมเจ้าคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถห้าประตูเนาะเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าเป็นแวนคันเล็กๆนะครับมีความเป็นรถตู้ที่ค่อนข้างที่จะบอกเลยว่าค่อนข้างจะสวยนะครับผม ข้างหลังตรงนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าพอเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะให้เห็นนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับพื้นที่การใช้สอยค่อนข้างจะเยอะนะครับเป็นแบบหกที่นั่งนะครับแต่ว่าหกที่นั่งนี้เนี่ยสามารถพับเก้าอี้เก็บได้ทั้งสองตัวนะครับตรงนี้เลยนะ เห็นนะฮะมันค่อนข้างจะเอาจริงๆนะมันค่อน interior ค่อนข้างจะสวยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถมือมันเป็นรถมือเดียวด้วยแหละคือเจ้าของเขาก็เลยใช้งานอะไรค่อนข้างที่จะ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับมันทำให้ยังดูดูสวยงามอยู่โอเคอยู่เนาะ พวกตำหนิตำเหนออะไรเงี้ยเราให้เห็นกันชัดๆนะครับว่ารถคันนี้คือ เราบอกเลยว่าเราค่อนข้างจะจริงใจนะครับมันมีรอยอะไรเราก็ให้เห็นกันเนาะ เก็บงานอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จริงๆถึงจะพูดว่าเป็นหกที่นั่งแต่จริงๆมันนั่งได้ถึงเจ็ดคนนะครับคือถ้าสมมุติพับเบาะตรงนี้มาเนี่ยมันก็จะมีที่นั่งตรงกลางอีกนิดนึงเนาะแต่ก็มันก็อาจจะไม่ได้สบายมากแต่ว่าถ้านั่งหกคนเนี่ยบอกได้เลยว่าสบายเหลือๆนะครับ legroom ยังเหลือเนาะอยากจะเห็นได้นะว่าเออมี legroom โดยเฉพาะข้างหลังตรงนี้เนี่ยข้างหน้าไอแถวที่สองเนี่ยค่อนข้างที่จะมี legroom เหลือเยอะนะครับเห็นได้เลยเนาะข้างหน้านี้เดี๋ยวเราจะพาไปนั่งกันด้วยเนาะบอกได้เลยว่า feeling ของเจ้าคันนี้นะครับมันเหมือน Alphard เหมือนรถตู้นะหรือว่าเป็นรถที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะใหญ่แต่ว่าอยู่ในไซส์ที่เล็กแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากกว่าพวก Alphard หรือว่าพวกอะไรอย่างนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นแบบว่าประตูเลื่อนด้วยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ต้องแบบเปิดประตูออกมากว้างนะครับการชนการเด็กอะไรอย่างนี้ได้เนาะเรียกว่าปลอดภัยมากกว่านะครับผมมาเพราะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่ากับเจ้าประตูของเจ้าคันนี้นะครับ เจ้า Freed นะครับมีระบบประตูไฟฟ้านะครับที่แค่ดึงออกมาเนี่ยอ่ะประตูเปิดให้แบบนี้เลยเราก็อันนี้นะครับให้เห็นกันเลยเนาะว่ามันมีที่เหลือ เยอะนะฮะบอกเลยว่าค่อนข้างที่สบายนะครับผมอ่ะเปิดให้ดูเลยเนาะ คือเห็นอย่างเงี้ยบอกได้เลยนะว่ารถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงนะ คือสูงเลยแหละ พอมันสูงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสบายนะครับ การเดินการอะไรเงี้ย อ่ะสมมุตินะถือว่าผมขับข้างหน้าเนาะ อ่ะอย่างนี้ อยู่ข้างหน้า ถ้าผมขับอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่ะผมผมสามารถหันไปดูลูกหันไปดูเด็กๆ หรือว่าคนที่นั่งมาด้วยกันนะครับ เราก็สามารถเนี่ยตรงนี้คือตรงเนี้ยมันมีทางเดินด้วยเนาะ ถ้าสมมุติว่าผมอ่ะนั่งอยู่อย่างนี้คนเดียวใช่ไหม แล้วมีเด็กๆสองคนอยู่ด้านหลัง ถ้าเขาหิวแล้วของกินอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็สามารถให้เขาอะเดินมาตรงนี้ไม่ต้องออกจากรถก็ได้ เวลากลางคืนมันเปี่ยวหรืออะไรเงี้ยนะฮะ แล้วตรงเนี้ยวางของอะไรเงี้ยได้เนาะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ การขับขี่หรือว่าอารมณ์ของการขับเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ เนื่องจากที่ว่ากระจกมันใหญ่เนาะ ด้วยรถที่มันสูงอะ มันทำให้เวลาเรามองข้างหน้า เราสามารถขยับมองซ้ายมองขวาได้เยอะเนาะ เรียกได้เลยว่าหัวเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่รถมันสูงนะ คือผมอะสูงเกือบร้อยแปดสิบเลย แต่ว่าเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะว่า headroom มันก็เหลือเยอะมากเลยนะ อันนี้ผมใส่หมวกด้วยนะเนี่ย มีจอแสดงผลนะครับ สามารถต่อบลูทูธต่ออะไรได้เลย อ่ะ เอางี้เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูกันเลยดีกว่า อ่ะ นี่นะฮะ อ่า ไมล์นะครับ สองแสนแปดพัน นะครับ ประมาณไมล์ประมาณ สองแสน นะครับ ตกประมาณปี สองพันสิบสาม ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ตีประมาณว่า สิบ ปีนะครับ เกือบ สิบ ปีเนาะ ถือว่าปีละ สองหมื่น ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับ บอกเลยว่าสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าของเต็นท์นะครับ คุณแม่เจี๊ยบเขาเนี่ยก็ใช้ Freed อยู่นะ พวกเราก็ใช้ Freed ในการขับอยู่นะ ดูตรงนู้นได้ นู่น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  ตรงนู้น Freed คันนั้นครับ Freed สีขาวเนาะ คันนั้นนะครับผมอ่ะคืออันนั้นก็คือเราก็ใช้จริงๆเนาะ เราก็เลยบอกได้นะ ปีใกล้ๆกันด้วยเนาะ เราได้สัมผัส Freed มาเนาะ เราก็เรียกได้ว่ามันมีพื้นที่ใช้ใช้สอยเยอะ ประหยัดน้ำมันนะครับ ไปไหนก็ได้ออกต่างจังหวัดสารพัดนะครับ บอกได้เลยว่าทนแล้วก็ทั้งความใหญ่ความกว้างความใช้งานต่างๆเนี่ยครบครันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบครับมีฟังก์ชันการเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนลดเสียงเพิ่มเสียง สามารถเปลี่ยน channel เปลี่ยนอะไรอย่างนี้ได้เนาะ แบบนี้เลยนะครับ แอร์ แอร์เยอะมากนะ อันเนี้ยเป็นลำโพง อันเนี้ยเป็นแอร์ ตรงนี้แอร์สองฝั่งเนาะ แถมมีที่วางแก้วน้ำแบบนี้เลยนะ อันนี้คือ อันนี้คือดีนะครับ ดีเลยบางคันบางรุ่นเนี้ยหลายๆรุ่นคือรถพวกซีดานหรือเงี้ยมันไม่มีแบบนี้ให้นะ แล้วคือตรงนี้ก็มีพื้นที่ให้วางของเยอะมากเลยนะ อันนี้คือบอกเลยว่าใช้ของวางของอะไรเงี้ยได้เยอะจริงๆ มันคือรถครอบครัวจริงๆเลยแหละเนาะ ฝั่งนู้นก็มีเนาะที่วางแก้วฝั่งนู้นเนาะ คอนโซลกลางก็วางของได้นะครับ ที่วางแปะมือถือแปะให้เด็กนั่งนี้แล้วดูก็ได้ บางทีบางคนบางครอบครัวเขาอาจจะไม่ได้มีที่ทำงานเงี้ยนะฮะ อาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือเงี้ยที่ต้องออกเดินทางไปนู่นไปนี่บ่อยๆ ทำงานในรถได้เลย เอาของวางตรงนี้แล้วก็ทำงานตรงนี้ได้เลยเนาะ บอกเลยว่าทุกอย่างนะครับมันถูกออกแบบมาให้ใช้งานแบบในชีวิตประจำวันได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างนะครับผม อ่ะอย่างนี้นะฮะ มาเดี๋ยวขึ้นมาด้วยให้ตากล้องขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้คืออ่ะผมสูงอย่างที่บอกนะครับ ผมสูงเกือบร้อยแปดสิบเลยนะ แต่ headroom อ่ะเหลือเยอะมากเลยนะ อันนี้คือเหลือแบบเหลือเลยแหละ ขาวางขาเงี้ยก็คือโอเคนะ วางของห้อยของงี้นะครับ การใช้สอยการวางของเงี้ยมันก็เยอะนะครับ ออกเดินทางเที่ยวต่างจังหวัดเงี้ย แถมมัลติมีเดียของเจ้าคันนี้ข้างหน้ามีจอ ข้างหลังก็มีจอครับ ตรงนี้เลยเนาะ ดูเลยนะ นี่ นี่มีจอให้ด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าสุดยอดไปเลยนะ เอาจริงๆ คือผมรู้สึกว่ามันครบมากเลยนะ เรื่องแบบการใช้งานอะไรแบบเนี้ยเป็นเป็นรถครอบครัวที่แบบครอบครัวจริงๆนะ Honda เขาคิดมาให้ดีมากเลยจริงๆ อันนี้ผมยอมรับเลยนะ อย่างที่บอกนะครับ พื้นที่มันเหลือเยอะมาก ข้างหลังก็เหลือพื้นที่เยอะ พับเบาะตรงนั้นเก็บนะครับ วางของวางสัมภาระข้างหลังได้เต็มที่นะครับ ถึงจะเอาเบาะลงนะ ข้างหลังก็ยังวางกระเป๋าได้นะ เอาพูดงี้จริงๆ คือวางเอาเบาะนี้ลงเนาะ ยังเห็นเห็นใช่ไหมครับว่าข้างหลังเนี่ยมันยังวางของได้อีกนะ คือถ้าสมมุติว่าไปกันครบเนี่ยแล้ววางของให้มันแบบแน่น ให้มันเต็มที่เนี่ย คือมันไปกันได้แบบ ห้าหก คน แล้วก็วางของอะไรเงี้ยไปเที่ยวต่างจังหวัด สาม วัน สอง คืนอะไรเงี้ย ได้สบายเลยนะ อันนี้คือผมผมผมรู้สึกว่ามันได้ขนาดนั้นเลย เดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังกันบ้างดีกว่า ว่ามันจะสบายอย่างที่บอกไหมฮะนะฮะ อึช ต้องอันนี้หน่อยนะ ผมตัวใหญ่ อึชอ่ะอาจจะไม่ได้กว้างถึงขนาดข้างหน้าหรือว่าตรงกลางชั้นที่สองนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันนั่งไม่ได้นะ มันนั่งก็นั่งก็สับโอเคนะ ผมอาจจะตัวใหญ่ผมอาจจะต้องนั่งข้างหน้า ปกติน้องชายผมอะเขาจะชอบนั่งต้องเวลาขึ้นรถหลายคนเนาะเราก็ต้องนั่งข้างหลังเนาะแล้วเขาก็ไม่เคยเขาก็บอกนะว่าเออข้างหลังก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร คือแอร์มันก็ถึงนะ แล้วก็แบบว่าการนั่งหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับคนคนที่ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราตัวใหญ่เงี้ยนั่งข้างหน้าสองข้างหน้านี่ไม่เป็นไรเลย อันนี้คือสบายเลยแหละ แต่ข้างหลังก็ต้องให้คนที่นั่งคนตัวเล็กลงหน่อยมานั่งนะครับผมประมาณนี้เนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้า Honda Freed หนึ่งจุดห้า อี แอล ตัวท็อปนะครับของปี สองพันสิบสาม ตัวนี้เลยนะฮะ บอกได้เลยว่าฟังก์ชันในการใช้งานค่อนข้างจะครบครันนะครับ legroom headroom ที่ใหญ่การใช้สอยพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แถมสูงไม่ว่าคนจะตัวใหญ่ตัวเล็กแค่ไหนก็ใช้งานได้ดีนะครับผม การขับขี่นะครับบอกได้เลยว่า cockpit ของคนขับเนี่ยใหญ่มากข้างหน้าก็สามารถทำงานได้อีกเนาะบอกเลยว่าสุดยอดไปเลยนะครับของเจ้าตัวนี้ แถมเรายังมีล้อแม็กซ์สวยๆให้กันไปอีกด้วยนะ บอกเลยว่าสุดยอดไปเลยนะครับเจ้าคันนี้ แต่ว่าแค่นี้มันยังไม่พอนะครับสำหรับคนที่มาจากคลิปนี้นะครับหรือไลฟ์สดที่เพิ่งผ่านมานะครับเรานะฮะบอกเลยว่าเจ้าคนนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะสวยทั้งรูปจูบก็หอมไปแล้ว แต่เราจะทำให้รูปมันสวยได้อีกนะครับจะกลายเป็นศัลยกรรมเนาะถ้าสมมุติทุกคนที่สนใจนะเข้ามาดูเจ้าคันนี้เนี่ยสามารถที่จะบอกเราได้นะ เราจะพามันไปโหลดให้แบบฟรีๆสำหรับคนที่อยากจะทำเนาะแถมเจ้าคันนี้ด้วยที่มันเป็นปี สองพันสิบสาม เนี่ยมันสามารถกู้ได้ ห้าแสน เนาะซึ่งรถคันนี้มันอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น เอง กู้ออกมาแล้วยังเหลือเงินนะ สามารถเอาไปทำต่อเอาไปทำอย่างอื่นได้สำหรับวัยรุ่นอาจจะเอาไปแต่งใช่ไหมสำหรับครอบครัวอาจจะอยากเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวหรือว่าอะไรพวกนี้บอกได้เลยว่า เจ้าตัวนี้ใช้ไปซื้อไปเนี่ยมีแต่ได้กับได้จริงๆนะบอกเลยอันนี้เราซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้านะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมรายการการผ่อนหรือว่าค่างวดต่างๆ ราคาเงินสดอะไรเงี้ยก็ให้ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับผม บอกได้เลยว่าเจ้าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะครับ ออกรถเพียง แปด บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ฟรีประกันนะครับ ประกันอีก หมื่น กิโลเมตรนะครับผมไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม Facebook Fanpage J Auto เราขายรถสวย หรือว่า YouTube J Auto ตรงนี้นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้จากข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมจำไว้นะครับ J Auto เราขายรถสวยมีคุณภาพควบคู่คุณธรรมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Can't stop addicted to the shindig.